สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 นะ ดาวพระอังคารเป็นดาวที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ จะหมายถึงการต่อสู้ การบุกเบิก จะหมายถึงความพยายาม ความมุ่งมั่นอุตสาหะ และดาวพระอังคารก็ยังเป็นตัวแทนในเรื่องของความแข็งแกร่งด้วยนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2566 ดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาและการมาของดาวพระอังคารได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีนะคะเป็นทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นทั้งเทวีโชคส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีตุลสมัยต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าในจังหวะที่ดาวพระอังคารมาเป็นเกษตราธิบดีมาเป็นเทวีโชคในเรือนกระดุมพระเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมมากๆเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวการเงินค่ะดาวการเงินมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินโอ้โหการเงินของชาวลัคนาราศีตุลจะดีมากนะมีความคล่องตัวดีมากๆนะคะใครที่เคยติดขัดทางด้านการเงินใครที่แก้ปัญหาทางด้านการเงินไม่ได้จังหวะนี้ก็จะแก้ได้คลี่คลายได้ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่การเงินดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดีไปอีกมีเงินเก็บมีเงินออมแต่อย่าลืมนะคำว่าการเงินดีเนี่ยสมัยก็เคยได้อธิบายไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะว่า การเงินดีไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้ามาเพียงอย่างเดียวเงินออกก็ได้แต่มันเป็นการออกหรือมันเป็นการจ่ายไปอย่างที่คุณพึงพอใจอย่างเช่นดาวบ้านดาวรถอย่างเงี้ยนะคะซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินซื้อของที่มีมูลค่าทางจิตใจมาครอบครองได้สินค้าอะไรบางอย่างได้ของอะไรบางอย่างมาครอบครองอันนี้ก็ได้ถือว่าการเงินดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลคะในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนกระดุมพระแบบนี้การเงินปังมากคนที่ทำธุรกิจคนที่ทำการค้าการขายนะคะจะเห็นได้เงินว่าจะเห็นได้เลยนะว่าการเงินคล่องตัวมีการหมุนเงินได้คล่องมากยิ่งขึ้นคุณจะมีเงินเข้าเงินออกคุณจะมีกระแสของการเงินที่ คึกคักมากยิ่งขึ้นการค้าขายก็จะเป็นไปอย่างคึกคักและลงตัวบางคนนะคะมีออเดอร์ใหม่ๆมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาในจังหวะนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่ทำธุรกิจกิจการนะคะส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำมีเงินพิเศษเข้ามาค่ะคุณจะมีอาชีพเสริมหรือว่าอาจจะมีกำไรอะไรบางอย่างเข้ามาในระยะนี้หรือมีข่าวดีทางด้านการเงินอย่างเช่นเงินเดือนปรับขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้โบนัสได้รับอะไรบางอย่างที่มีมูลค่าต่อทางจิตใจก็เป็นไปได้ค่ะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนนะแล้วในช่วงตั้งแต่15พฤศจิกาไปจนถึง27ธันวาที่สำคัญเลยนะเด่นๆมากๆเลยคุณจะมีช่องทางการเงินมากขึ้นใครที่มีงานประจำมีอาชีพหลักตัวเองอยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะมีอาชีพเสริมในช่วงนี้นะคะจะมีรายได้พิเศษเข้ามาจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งนี่แหละจะเข้ามานะคะไม่มากก็น้อยนะบางคนนะคะอาจจะมีเข้ามาเล็กๆน้อยๆแต่มาหลายๆทางก็ได้อย่าหมิ่นเงินน้อยนะชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้เนี่ยมีอะไรให้ทำทำเลยค่ะมีอะไรให้ลุยลุยเลยค่ะนะเป็นจังหวะที่ยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากทำไมถึงบอกแบบนี้เพราะดาวพระอังคารนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งการลุยเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้การบุกเบิกนะคะยิ่งมาอยู่ในเรือนกระดุมพระโอ้โหยิ่งขยันมากก็ยิ่งได้มากนะยิ่งลุยมากก็ยิ่งรวยมากเป็นช่วงที่ คือคุณทำอะไรทำได้เลยอะหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณการค้าการขายทำการตลาดทำโปรโมชั่นทำเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลมุมของความสำเร็จมันค่อนข้างโดดเด่นจริงๆค่ะและชาวตุลคะสมัยต้องขออธิบายอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยดาวปัตตนิเข้าสู่เรือนกระดุมพระคู่และคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หุ้นส่วนจะมีผลทำให้คุณเกิดช่องทางการเงินที่ดี จะมีผลมาสนับสนุนมา support การเงินที่ดีให้กับคุณจะมีผลนำโชคนำลาภมาให้คุณอาจจะเป็นตัวเลขของคนรักคู่รักแล้วคุณนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้นะหรือคำแนะนำอะไรบางอย่างที่มาจากคู่หุ้นส่วนคู่ partner ทำให้คุณได้เงินได้ทองดีกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะที่คุณทำงานร่วมกันกับแฟนช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเก็บหอมรอมริบจนมีเงินเก็บด้วยกันนะคะมีการคุยกันในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์การใช้เงินไปด้วยกันอย่างนี้ก็ได้มันไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินมาเพียงอย่างเดียวมีเกณฑ์ใช้เงินร่วมกันกับแฟนอันนี้ก็ได้นะวางแผนในการซื้อบ้านร่วมกันกับแฟนวางแผนในการซื้อรถกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยวางแผนในการทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักอย่างนี้ก็ได้แต่มันจะเป็นไปในเชิงบวกเชิงดีมากเลยนะในช่วงนี้แล้วดาวพระอังคารเป็นเทวีโชคนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากบุคคลที่เป็นเพศหญิงในระยะนี้นารีอุปถัมภ์นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะคุณจะหยิบจับทำอะไรขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงได้เลยมีเกณฑ์สำเร็จดีมากเลยทีเดียวนะคะคนที่เป็นเพศหญิงหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นบุคคลเพศชายที่มีลักษณะหรือบุคลิกคล้ายเพศหญิงก็ได้นะชาวตุลก็ลองไปสังเกตสังการตัวเองดูนะคะในช่วงนี้เนี่ย เหมาะมากกับการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะให้ความสำเร็จดีมากกว่าการทำงานเดี่ยวๆหรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆก็ได้สมมุติว่าคุณทำงานคนเดียวแต่งานของคุณนั้นอ่ะมันมีผลมันมีเอฟเฟกต์ต่อผู้คนเยอะๆจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลอย่างมากเลยนะคะช่วงนี้ความรักชื่นมื่นนะคะดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนกระดุมพระคุณและคู่เนี่ยจะขยันหาเงินทำมาหากินด้วยกันหรือ จะเป็นลักษณะที่ทำธุรกิจร่วมกันก็ได้หรือต่างคนต่างทำงานก็ได้แต่จะมาร่วมกันเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะคุยกันเรื่องของการเงินมีการปรับความเข้าใจในเรื่องของการเงินอันนี้ก็ได้คุณและคู่นะคะมีทัศนคติทางการเงินที่เหมือนกันอันนี้ก็ได้นะคะจังหวะมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเหล็กนะเกี่ยวข้องกับวัสดุก่อสร้างเพราะเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระอังคารหรือทำการค้าการขายเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์โชว์รูมรถยนต์อย่างเงี้ยดีธุรกิจเหล็กธุรกิจวัสดุก่อสร้างปูนเสาอิฐบล็อกดีนะคะรวมไปถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทหารข้าราชการตำรวจอันนี้ก็ดีมีมุมที่จะก้าวหน้าเช่นเดียวกันค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 นะ ดาวพระอังคารเป็นดาวที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ จะหมายถึงการต่อสู้ การบุกเบิก จะหมายถึงความพยายาม ความมุ่งมั่นอุตสาหะ และดาวพระอังคารก็ยังเป็นตัวแทนในเรื่องของความแข็งแกร่งด้วยนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะ และอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระอังคารครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณนั่นเองค่ะ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2566 ดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดของตัวคุณเอง ดาวพระอังคารได้โคจรกลับบ้านเรือนของตัวเองนะคะ แล้วได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีด้วย เป็นเกษตราธิบดี แล้วก็เป็นเทวีโชค ดาวพระอังคารกลับมายังบ้านเรือนมาทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้นะคะ สมัยต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่า จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความกระตือรือร้น คุณจะมีแรงฮึด คุณจะมี ความ active เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งความขยัน ดาวในเรื่องของการลุย การบุกเบิก การฝ่าฟัน การต่อสู้ นี่คือสัญลักษณ์ของดาวพระอังคาร พอดาวพระอังคารมาทับเนื้อทับตัวมันเหมือนกับคุณจะอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้แล้ว คุณจะต้องมีการขยับตัว คุณจะมีการเรียนรู้ คุณจะมีการ active คุณจะ take action เพิ่มมากยิ่งขึ้น คุณจะกระตือรือร้นในสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น มันจะเป็นโดยอัตโนมัติเลยนะ ชาวพิจิกท่านใดที่อยู่นิ่งอยู่เฉยเนี่ยก็จะมีคนรอบข้างมาคอยตีตบไหล่และไปได้แล้วไปทำงานได้แล้วนะหรือว่าอ้าวทำแบบนี้ได้แล้วเอาแบบนี้สิเอ๊ะทำอะไรอยู่จะมีคนมาคอยกระตุ้นเฉยเลยนะคะเป็นประมาณนั้นนะทั้งที่คุณอยากจะนอนเฉยๆเอื่อยๆอยู่ที่บ้านแต่กลับกลายเป็นว่าคนรอบข้างก็คอยผลักดันคอยกระตุ้นคุณอยู่ดีนะคะมันจะให้คุณหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้เลยนะอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกซึ่งสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วในช่วงนี้ดาวมาเป็นเกษตราธิบดีดาวมาเป็นเทวีโชคถ้าคุณยิ่งขยันนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะเพราะดาวได้ตำแหน่งที่ดีควบรวม2ตำแหน่งเลยใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วอยากหาอาชีพเสริมอยากหาอาชีพเพิ่มอยากหารายได้เสริมรายได้เพิ่มจังหวะนี้เหมาะมากๆเลยค่ะเป็นช่วงที่คุณควรจะลุยในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นช่วงที่คุณควรจะลุยในเรื่องของการหารายได้เสริมนะเพราะว่าพอหาไปแล้วเสาะแสวงหาช่องทางไปแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะได้มามันมีเกณฑ์ที่จะได้ลงมือทำดาวพระอังคารเป็นดาวอริด้วยอริหมายถึงสิ่งที่ท้าทายอริหมายถึงสิ่งที่คุณไม่ถนัดอริหมายถึงอุปสรรคการต่อสู้การแข่งขันศัตรูคู่แข่งนะคะแล้วโคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้ทำอะไรที่คุณไม่ถนัดได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยากหรือมันท้าทายรวมไปถึงทำอะไรแล้วมันมีคนเปรียบเทียบนะมันมีคู่แข่งเกิดขึ้นลักษณะนี้มันทำให้ตัวคุณนั้น กระตือรือร้นหรือ active ตลอดเวลานั่นเองซึ่งสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวพิจิกนะคะดาวโคจรมาเป็นเทวีโชคอีกมีบุคคลเพศหญิงคอยให้การสนับสนุนคอยให้การช่วยเหลือชาวลัคนาราศีพิจิกลองสังเกตตัวเองดูนะในระยะนี้เนี่ย คุณขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงได้เลยจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีหรือบางทีเป็นเพศชายแต่มีลักษณะหรือท่าทางคล้ายเพศหญิงก็ได้เขาก็จะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเช่นกันชาวลัคนาราศีพิจิกคะในช่วงที่ดาวพระอังคารมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเหล็กนะหรือวัสดุก่อสร้างแบบเนี้ยจะมีมุมที่ดีค่ะเพราะเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระอังคารนะใครที่ทำอาชีพ เป็นข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจก็มีมุมที่ดีค่ะรวมไปถึงคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการขนส่งยวดยานพาหนะบางคนขายมอไซค์บางคนขายรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือเป็นเซลล์เป็นพนักงานก็ตามคุณก็จะมีค่าคอมมิชชั่นคุณก็จะมีออเดอร์เข้ามาจะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามา นี่คือสิ่งที่ล้วนแล้วแต่ข้องเกี่ยวกับดาวพระอังคารซึ่งมีโอกาสที่จะข้องเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีพิจิกสูงมากก็ลองสังเกตสังการตัวเองดูนะบางคนเป็นวิศวกรอาชีพนี้ก็เกี่ยวข้องกับดาวพระอังคารโดยเฉพาะวิศวกรที่ต้องควบคุมการก่อสร้างนะดูถนนสร้างตึกราบ้านเมืองต่างๆเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับคุณมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆได้เจองานที่ท้าทายได้เจองานยากด้วยมีคนมอบหมายงานยากๆให้คุณทำนี่ค่ะดาวอริมาทับเนื้อทับตัวนะมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาเปรียบเทียบผลงานกับคุณโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบเลยโดยที่คนไม่ได้อยากจะแข่งขันเลยแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นกับการเปรียบเทียบหรือการแข่งขันนะคะและในระยะที่ดาวพระอังคารมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยลองถามคนรอบข้างดูสักหน่อยนะคะลองประเมินตัวเองดูสักหน่อยว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงคนรอบข้างเขาอาจจะพูดถึงคุณว่าเนี่ยคุณอาจจะหัวดื้อหัวรั้นไม่ค่อยฟังใครมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมั่นใจในตัวเองสูงถ้าเกิดมันมากจนเกินไปเราก็ค่อยปรับนะดาวพระอังคารมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คนอื่นแนะนำหรือว่าตักเตือนอะไรแล้วเราไม่ค่อยฟังบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ตามอะไรที่ปรับได้ก็ให้ปรับก็จะมีความน่ารักอ่อนโยนมากกว่าเดิมนะคะอย่าแข็งจนเกินไปนะช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดง่ายทะเลาะกับคนรอบข้างได้ง่ายเพราะดาวพระอังคารก็เป็นดาวอารมณ์ดาวแห่งความใจร้อนนะคะเมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยมันก็อาจจะสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ง่ายเช่นกันนะเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกได้ยินได้ฟังคลิปนี้นะคะก็ขอให้ปรับที่ใจของคุณปรับที่คนอื่นมันปรับยากปรับที่ตัวเราดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าคุณคุยกับคู่รักคนรักคุยกับลูกค้าคุยกับเพื่อนร่วมงานก็ให้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งเพราะว่า ในระยะนี้พอใจร้อนหรือมีใครมาทำอะไรตังหงิดตังหงิดแล้วคุณจะปรี๊ดง่ายอารมณ์มันจะฉุนเฉียวง่ายเพราะดาวอริมาทับเนื้อทับตัวดาวพระอังคารดาวอารมณ์มาทับเนื้อทับตัวนะคะมีโอกาสที่จะทะเลาะกับผู้คนหรือว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้คนได้ง่ายนั่นเอง นะคะแต่ในแง่มุมดีๆก็มีนะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งยวดยานพาหนะมีโอกาสได้รถใหม่หรือไม่เช่นนั้นคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรถอะทำประกันรถซ่อมแซมรถ maintenance รถซื้อรถใหม่ขายรถคันเก่าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเกี่ยวกับการโอนรถอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือมีโอกาสเดินทางไปในที่ไกลก็เป็นไปได้ค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นมีความ active มากขึ้นแล้วต้องขยันนะเพราะว่าดาวพระอังคารมาทับตัวแล้วยิ่งขยันยิ่งรวยเช่นกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 นะ ดาวพระอังคารเป็นดาวที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ จะหมายถึงการต่อสู้ การบุกเบิก จะหมายถึงความพยายาม ความมุ่งมั่นอุตสาหะ และดาวพระอังคารก็ยังเป็นตัวแทนในเรื่องของความแข็งแกร่งด้วยนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2566 เป็นช่วงที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก มาอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตา การมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆนะคะ เป็นทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นทั้งเทวีโชคหลายๆคนอาจจะมีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะดาวเนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศจะมีเรื่องเสียหรือเปล่าแต่พอเราเห็นตำแหน่งที่เขาได้นะคะคือมีความเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีเป็นเทวีโชคเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยก็จะต้องมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคำว่าวินาศเนี่ยไม่ได้ให้ผลในเชิงลบเพียงอย่างเดียวนะคำว่าวินาศยังให้ผลในเชิงบวกได้ค่ะเพราะวินาศนั้นหมายถึงปุบปับฉับพลันวินาศหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศวินาศแน่นอนค่ะหมายถึงเรื่องราวของความเสียหายคดีความเรื่องของการจากลาพังนะคะสูญหายสูญเสียแบบนี้นะคะวินาศหมายถึงทะเลาะวิวาทก็ได้นะรวมไปถึงวินาศเนี่ยก็จะหมายถึงเบื้องหลังได้เช่นเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์เบื้องหลังนักวางแผนอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงเลยแล้วดาวพระอังคารเมื่อมาโคจรอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยจะส่งผลในด้านใดชัดเจนเลยนะคะในระยะนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูคุณมีโอกาสที่จะข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์ติดต่อกับชาวต่างชาติอาจจะมีเกณฑ์ติดต่อ กับคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ก็ได้นะหรือเป็นช่วงที่คุณทำงานในโลกออนไลน์หรือว่าเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียบ่อยมากขึ้นนะหรือเล่นโซเชียลมีเดียบ่อยขึ้นอย่างนี้ก็ได้มีโอกาสที่คุณจะอยากเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศดู plan ดูทริปดูอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศบ่อยมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะมันค่อนข้างชัดเจนเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งความ active ดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งความขยันการบุกเบิกการสู้การลุยพอมากระตุ้นอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันเหมือนกับตัวคุณเนี่ยจะต้องข้องเกี่ยวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหาข้อมูลเกี่ยวกับที่พักต่างประเทศหาข้อมูลเส้นทางร้านอาหารอร่อยในต่างประเทศกำลังจะไปเที่ยวประเทศนั้นดูทริปประเทศนี้หรือข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับคุณนะคะยิ่งดาวพระอังคารเป็นดาวปุตตะด้วยปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่หมายถึงไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารหมายถึงเด็กนะคะก็จะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยได้เปิดหูเปิดตาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็มีค่ะเพราะดาวพระอังคารเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนวินาศแบบนี้อาจจะมีเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของรถราอุบัติเหตุบนท้องถนนใจเย็นๆกันสักนิดนึงดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะรถราต่างๆพอโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศอยากจะให้คุณนั้นระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุใจเย็นๆเวลาใช้รถใช้ถนนอย่าใจร้อนหรือในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องซ่อมแซมรถเสียเงินไปกับรถหรือเครื่องจักรอะไรบางอย่างนะคะเพราะดาวพระอังคารเนี่ยก็เป็นดาวตัวแทนของเครื่องจักรก็ได้โลหะหนักก็ได้อย่างเช่นเหล็กนะวัสดุก่อสร้างเครื่องจักรในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเกณฑ์พังชำรุดแล้วคุณต้องเสียเงินซ่อมแซมสิ่งเหล่านั้นลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูนะคะในช่วงนี้นะถ้ามีลูกน้องถ้ามีบริวารนะหรือว่าแม้แต่กระทั่งคุณเป็นพ่อแม่แล้วมีลูกหลานเนี่ย ระยะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันกับคนกลุ่มนี้บ่อยผิดใจกับลูกน้องผิดใจกับบริวารหรือลูกน้องทำงานไม่ได้ดั่งใจหรือลูกน้องไม่มาทำงานมาสายขาดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือลูกหลานคุณดื้อรั้นพูดแล้วไม่เชื่อฟังสอนอะไรไปแล้วไม่ทำตามเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคุณนี่ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็ต้องใจเย็นๆนะชาวลัคนาราศีธนูควรจะรู้ว่า การที่จะบริหารหรือดูแลคนเนี่ยไม่ใช่ใช้พระเดชเพียงอย่างเดียวให้ใช้พระคุณด้วยความใจดีความโอบอ้อมอารีต้องมีเป็นพื้นฐานสำคัญแล้วก็เรื่องของพระเดชเนี่ยก็ต้องมีแทรกๆซึมๆเข้ามาบ้างนะในเรื่องความดุดันหรือว่าเรื่องของบารมีความน่าเกรงขามต่างๆนานานั่นเองนะคะประการต่อมาชาวลัคนาราศีธนูที่อยากจะให้ระมัดระวังกันนั่นก็คือต้องระมัดระวังคดีความนะคะหรืออาจจะต้องระมัดระวังการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากับผู้คนหากคุณเนี่ยดำเนินธุรกิจหรือว่าดำเนินเรื่องราวอะไรอยู่แล้วต้องข้องเกี่ยวกับหลักกฎหมายเนี่ยพยายามปรึกษาคนที่มีความรู้ในด้านนั้นๆนะคะอย่าพยายามตัดสินใจเองอะไรเองนะอาจจะมีเกณฑ์เสียหายหรือผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะบางคนอยู่ในช่วงของการฟ้องร้องอยู่ในช่วงของคดีความต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีในจุดๆนี้นะอ่านข้อกฎหมายอ่าน เรื่องราวของ บทบัญญัติอะไรต่างๆให้ดีแล้วกันอันนี้ฝากเตือนกันไว้สำหรับคนที่กำลังมีคดีความนั่นเองนะคะและลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูดาวพระอังคารดาวปุตตะดาววินาศโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนี่ยคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงได้หรือบางทีคุณไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากเขาแต่อยู่ๆเขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือคุณอันนี้เป็นไปได้นะคะเรียกได้ว่านารีอุปถัมภ์เลยก็ว่าได้นะถ้าไม่ได้รับจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงก็อาจจะได้รับจากบุคคลที่เป็นเพศชายที่มีลักษณะหรือว่าคล้ายๆกับคนเพศหญิงอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าดีนะในระยะนี้ถ้าคุณยังไม่มั่นใจอะไรนะคะหรือตัดสินใจอะไรไปแล้วไม่ชัวร์อยากจะได้คำแนะนำอยากจะได้คำปรึกษาก็ลองปรึกษาบุคคลที่เป็นเพศหญิงดูนะคะช่วงนี้งานที่เกี่ยวกับเบื้องหลังทำได้ทำเด่นมากๆค่ะงานออนไลน์นะงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียทำได้เลยนะปังมากและดาวพระอังคารมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนวินาศงานเบื้องหลังดีมากงานวางแผนดีมากงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศปังมากขอให้คุณลุยนะจังหวะไหนที่งานลักษณะนี้ได้เนี่ยมันจะมีโอกาสรุ่งเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วดาวพระอังคารมาด้วยเนี่ยเป็นช่วงที่คุณต้องยิ่งขยันต้องบุกเบิกต้องทำสิ่งใหม่หยุดอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์นะคะต้องกระตือรือร้นต้อง active ให้มันสอดคล้องกับลักษณะของดาวพระอังคารก็จะมีมุมที่ดีนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ